ของการค้นพบสัตว์ที่สำคัญกันบ้างดีกว่า เขาบอกว่ามีการค้นพบเต่าปูลู
อืม
เต่าปูลูเนี่ยเป็นสัตว์สงวนนะ
ค่ะ
หายากแล้วก็บางที่เขาก็บอกว่าไม่เห็นมาหลายปีแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
เรื่องนี้ไปเจอกันที่เชียงรายครับ จังหวัดเชียงรายพบเต่าปูลูสัตว์สงวนระดับโลกในรอบ สิบ ปีนะครับ เขาบอกว่าเป็นตัวชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของป่าด้วยครับ สมาคมแม่น้ำเพื่อชีวิตร่วมกับอาจารย์ฉัตรพันธ์พงษ์เจริญ อาจารย์ภาควิชาวิทยาป่าไม้คณะวนศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ลงพื้นที่ศึกษาแหล่งที่อยู่อาศัยของเต่าปูลูครับ หลังจากได้รับแจ้งจากผู้นำชุมชน บ้านงามเมืองหมู่ สิบเอ็ด ตำบลยางหอม อำเภอขุนตาล จังหวัดเชียงรายว่ามีคนในชุมชนพบเจอตัวเต่าปูลูในลำห้วยแดงเมืองบริเวณน้ำตกถ้ำบึง ห่างจากชุมชนประมาณ แปดร้อย เมตรนะครับ ชาวบ้านเจอตัวเต่าปูลูในลำห้วยแดนเมือง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาดอยยาว มีลักษณะเป็นน้ำตกโขดหิน แล้วก็มีการพบตัวเต่าปูลูในรอบ สิบ ปีของชุมชนบ้านงามเมืองด้วยนะฮะ นี่ฮะ จะได้เห็นนะครับว่าเต่าปูลูหน้าตาเป็นยังไงนะฮะ
ค่ะ เต่าปูลูนะคะ เขาบอกว่ามีอีกชื่อคือเต่าปากนกแก้ว เป็นสัตว์กินเนื้อกินปลากุ้งหอยนะคะ
นะดูนี่เลย
แล้วก็สัตว์น้ำอื่นๆด้วย รวมถึงผลไม้ป่าเป็นอาหารนะคะ มีความสามารถในการปีนป่ายขอนไม้หรือโขดหินได้เก่งเลยค่ะ
ครับ
หากินในเวลาตอนเย็นหรือกลางคืน ส่วนกลางวันเนี่ยเขาจะหลบซ่อนตามซอกหินนะคะ ทางสมาคมแม่น้ำเพื่อชีวิตเขาได้ทำการศึกษาแนวทางการอนุรักษ์แหล่งที่อยู่อาศัยของเต่าปูลู โดยการมีส่วนร่วมของชุมชนช่วงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในพื้นที่ หก ชุมชนค่ะ ที่อยู่ในเขตพื้นที่ลุ่มน้ำอิงตอนปลายนะคะ โดยเขาใช้มติประชาคมหมู่บ้าน ประกาศเป็นเขตพื้นที่ห้ามล่าเต่าปูลูในชุมชน เป็นชุมชนนำร่อง สาม ชุมชนนะคะ ได้แก่ชุมชนบ้านร้องหัวฝายหมู่ สิบสอง บ้านพัฒนารุ่งเรืองหมู่ สิบแปด ตำบลห้วยซ้อ อำเภอเชียงของ และชุมชนบ้านเมืองงามเมืองหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลยางหอม อำเภอขุนตาล จังหวัดเชียงรายค่ะ มีคณะกรรมการหมู่บ้านและชุดรักษาความปลอดภัยเป็นคณะทำงาน ถ้าหากว่ามีการจับเต่าปูลูเนี่ย เขาจะมีการปรับด้วย สองหมื่น
ครับ
บาทด้วยกันนะคะ แล้วก็ส่งดำเนินคดีตามกฎหมายด้วย พร้อมกับการสร้างความร่วมมือขยายแนวทางการสร้างเขตรักษาอนุรักษ์เต่าปูลูไปยังชุมชนอื่นๆ ให้ครอบคลุมเขตป่าต้นน้ำในระยะต่อไปค่ะ